เป็นแล้วก็สามารถเอาคนในตระกูลเป็นได้อีกไม่ว่าจะเป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือแม้คุณอิงหรือถ้าคุณทักษิณจะทำต่อไปก็อาจจะลูกเขยนะหรือลูกชายคุณยิ่งลักษณ์ต่อไปนะคนในตระกูลเป็นได้อีกนะเพราะแกเชี่ยวชาญมีความชำนาญการแต่ขอให้คิดอย่างเดียวว่า ขอให้ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้างอย่าทำงานเพื่อวงตระกูลของตัวเอง อย่างเดียวเลยนะนะครับไม่มีประโยชน์มีแต่จะเสื่อมเสีย นะ
ค่ะ
ป๋าเสรีนะ ฝากถึงทักษิณ นะ เออ นะว่าอย่าเอาลูกเอาหลานมาเป็นนายกต่อเลยมันสิ่งมันคือสิ่งที่ทักษิณมันถนัดอะต่อไปจะเอาใครมาเป็นนายกอีกอะนะต่อไปจะเอาลูกเขยต่อไปจะเอาหลานต่อไปจะเอาอ่าน้องไอ้น้องไบร์ทอะนะ น้องไบร์ทลูกยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกอีกหรือเปล่า ฮะ พอได้แล้วนะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ้างนะอย่าทำเพื่อตระกูลตัวเองนักเลยนี่พี่ เส <coughs> รีแกบอกว่างั้น เออนะครับซึ่งนะโอ้โหเป็นสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่ถนัดของทักษิณเลยนะเอาลูกเอาหลานมาเป็นนายกเนี่ยนะ <laughs> คือจริงๆจะไปโทษทักษิณก็ไม่ได้นะครับจะไปโทษทักษิณก็ไม่ได้ต้องโทษคนเลือกเนี่ยต้องโทษประชาชนเนี่ยนะ ก็รู้อยู่ว่าทักษิณมันเป็นยังไงอ่ะใช่ไหม อืมก็รู้อยู่ว่านะตระกูลนี้มันเป็นยังไง แต่ว่าประชาชนก็ยังจะไปเลือกเนี่ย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 คือปัญหาพี่น้องประชาชน นะ เห็นไหมโอ้โหไป ลงพื้นที่ไปแจกของไปอะไร นะครับคนก็ไปต้อนรับกันเยอะแยะปานว่าเป็นนายก วันก่อนนี่เป็นลงพื้นที่อะไรไปแจกน้ำท่วม เอาเรือไปจัดฉาก เอาเรือไปเกยตื้น แล้วก็เอาของไปแจกเสร็จเสร็จก็เอามายกเรือเก็บอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ถามว่าคนยังเลือกไหมคนก็ยังเลือกอยู่นั่นแหละ นะ เออแทนที่จะหูตาสว่าง นะครับผลงานลุงตู่นี่เป็นไงฮะโอ้โห นะเต็มประเทศไปหมดนะเออรถไฟความเร็วสูงเห็นไหมเนี่ย ถล่มไปเนี่ยเห็นไหม เออมันก็เป็นเขาเรียกว่า อุบัติเหตุการทำงานก็ต้องมีบ้างนะเออดินถล่มดินอะไรไปก็ว่ากันไป ก็แก้ปัญหากันไปแต่นั่นคือความเขาเรียกความเจริญ นะถ้าไม่มีลุงตู่เนี่ยรถไฟความเร็วสูงมันจะเกิดไหม เออ นะรถไฟฟ้ากี่ สายกี่เส้นเนี่ยมันจะเกิดไหมสายสีแดงเนี่ย ผลงานของลุงตู่เนี่ยมันจะเกิดไหม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นไงครับโอ้โหเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นี่ก็ไปลงทุนกันเต็มไปหมด นะ อืมรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี่เห็นไหมเออ นะจนมีตลาดเซฟวันโกนี่เห็นไหมเขามาเปิดนี่โอ้โหเจริญรุ่งเรืองเห็นไหม เออ นะฮะ อ่ามีอะไรกันนะรถไฟฟ้าสายสีชมพูอย่างเงี้ยโอ้โหเตรียมวิ่งเข้าเมืองทองแล้วอย่างเงี้ย นี่คือความเจริญที่ประชาชนมองไม่เห็นหรือไงไม่เข้าใจ นะตามืดตาหมอดตามัวไปเลือกอยู่นั่นไหนทักษิณพอเลือกมันอีกเดี๋ยวมันก็เอาลูกมาเป็นอีกอย่างเงี้ยมันก็ได้ใจสิ ประชาชนเป็นของตายของมันอะนะครับอันเนี้ยมันก็นะเออ มันต้องโทษใครดีอ่ะมันต้องโทษทักษิณหรือว่าต้องโทษประชาชน หรือว่าประชาชนชอบชอบให้ทักษิณเอาลูกเอาหลานมาเป็นนายกนะหรือว่าประชาชนชอบแบบนี้ นะฮะ เอออันนี้ก็ก็ต้อง ต้องฝากถึงประชาชนด้วยนะว่าประชาชนเนี่ยนะไปเลือกมันทำไมก็ไม่เข้าใจ เออทั้งส้มทั้งแดงอะไปเลือกมันอยู่นั่นแหละ นะไม่เลือกส้มก็เลือกแดงอยู่นะโอ้มีพรรคอื่นเยอะแยะไม่ยอมเลือก นะครับพรรคที่เขาดีๆนะคนดีๆเนี่ยที่เขาอยากจะทำงานให้บ้านให้เมืองเนี่ยนะ เยอะแยะมากมาย เขาเลยไม่อยาก มายุ่งการเมืองไงเพราะมันเป็นอย่างนี้ไงท่านผู้ชม นะ เออ นะครับเลือกตระกูลมันมันก็ได้ตระกูลมันอยู่อย่างนั้นแหละเอาลูกเอาหลานเอาเหลนเอาโหลนเอาลือเอาลือ นะ โหลนหลานเหลนโหลนลืออย่างเงี้ยมากันหมดทั้งตระกูล นะครับถ้ามัน ไม่เอาตระกูลนี้ได้ไหม ฮะถามหน่อย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ